ในที่สุดเราก็เจอแล้วนะครับผมหมูทอดชาววังนะฮะเจ้าแรกศิริราชวัง หลัง เมื่อกี้จ่ายตังค์ยัง จ่ายตังค์ยัง
ยังก็อยู่ตังอยู่ที่แม็กไง
ผมยังไม่ได้ผมจ่ายตังค์ยัง ผมยังไม่ได้จ่ายตังค์ เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ผสมกันได้ไหม
เมื่อกี้จะฉกหมูทอดทิ้ง
หนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวแบบนี้ห่อหนึ่ง
95ฮะ เมื่อกี้ผม ฉกหมูทอดหนีครับลืมจ่ายตังค์ขอบคุณครับ รู้สึกอับอาย